เอ๊ะนี่มันร้านอะไรเนี่ย ร้าน SSSA อุ้ย เราเปิดเรียนอยู่พอดีเลย นี่มันร้าน School Shop Animal นี่หว่า เดี๋ยวไปชวนเพื่อนที่เป็นวาฬเพชฌฆาตมาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเพื่อน
อะไร
ฉันจะทำให้เธออยู่บนบกได้วึงสองซ้ำพิง ได้แล้ว
วางมาวางนอนอยู่ตรงนี้
เนี่ยฉันอยู่ตรงร้านค้า School Shop Animal เธอยังเรียนอยู่ไหม
มาเดินดู
ฉันก็ยังเรียนอยู่ไปเราเข้าไปกัน ตึดึง อุ้ยเพื่อนดูนี่ดิ
เข้าใจ
ตรงนี้มีดินสอด้วยอุ้ย ทำไมเธอทำเชลฟ์พังได้อะเชลฟ์พังหมดเลยเนี่ย
ก็บอกว่าฉัน
เราจะซื้ออะไรกันดีเนี่ยดีดูดิ ตรงนี้มีดินสอ 2B 10แท่ง มียางลบ6สี6ก้อน มีกาวลาเทกตาแทสด้วย
แต่ว่าฉันมีตัง159
มีกะ และนี่มี กาวด้วย กาวน้ำ
จะซื้ออะไรก็บอกเลยนะเรามีตังค์เยอะ
มี สีชอล์กด้วย
จะเอาเลยไหม
ปากกาก็มี ปากกาก็มีตังค์ไม่พอซื้อสีหรอก เพราะว่ามาดูสีตรงนี้ดิ ถ้าเธอมีตังค์105 บาทอ่ะ เธอยังจะพอซื้อ สี 12 สี 24 สี แล้วก็ 36 สี แต่ว่า 48 สี 60 72 100 124 150 กับ 200 มันเกินงบนะ เพราะว่า 48 สีตั้ง 170 บาท 60 สีก็ 230 บาท 72 สีก็ 400 บาท 100 สีก็ 550 บาท 124 สีก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก 719 บาท 150 สีนี่เพิ่งมาเติมของใหม่ 12 กล่อง แต่ว่าราคา 1,099 บาท ส่วนแพงที่สุดคือ 200 สี 2,999 บาท
เจ้าไหนเลือกเลย เราที่จริงเราไม่บอกนะแต่นั่นหลอกเฉยๆฉันมีตังค์อยู่เป็น
สามอะไร
3 ล้าน
3 ล้านจริงเหรอ เธอเก็บตังค์มาได้จากไหนได้เยอะขนาดนั้น
ก็ไม่รู้ว่าเจอบัวน้ำมันให้ตังค์อ่ะ พญานาคน้ำอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกระเป๋ากันก่อนนะ
โอเค แค่ดูหัว
เธอเลือกกระเป๋าสีอะไรอ่ะ มีสีเขียวกับสี ส้ม
สีเขียว
โอเค ฮู้จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ไปกันเถอะ